ธุรกิจครอบครัวตำแหน่งสำคัญสำคัญมักเป็นคนในครอบครัวจริงไหมไม่จริงเสมอไปครับอย่างเช่นทีมงานของผมนะครับประกอบธุรกิจด้านกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสงอยู่มา สามสิบเจ็ด ปี มีทีมงานร้อยกว่าคน บางตำแหน่งที่สำคัญเนี่ยเช่น จี เอ็ม หรือผู้จัดการทั่วไป เราก็ยังใช้ลูกจ้างมืออาชีพในการเข้ามาบริหารสำหรับหลักการที่ผมหาทีมงานเก่งๆในตำแหน่งสูงๆเข้ามาทำงานก็คือหนึ่งครับเป็นคนดีสองเป็นคนเก่งสามที่สำคัญที่สุดเลยคือปรับตัวเป็นทำไมผมถึงให้ความสำคัญในเรื่องของการปรับตัวของทีมงานขนาดนั้นเหตุผลคือบริษัทผมเป็นเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยและใช้เทคโนโลยีในการปรับเทียบระบบซอฟต์แวร์เราต้องใช้คนที่มีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ความเข้าใจในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยรถยนต์สร้างความมั่นใจให้กับรถลูกค้าทุกคันที่เข้ามาใช้บริการซึ่งเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ทางผมท้าทายมากครับเพราะว่าจากคนเก่านะครับบางทีเราอาจจะเห็นช่างแบบบ้านๆเลยอะมาเป็นช่างกระจกและจากช่างกระจกมาเป็นช่างติดตั้งกระจกรถยนต์ระดับโลกซึ่งตรงนี้กระบวนการในการสร้างคนเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับผมและทีมงานมากครับแต่ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะยากและท้าทายแต่ผมเชื่อว่าผมและทีมงานกว่าร้อยชีวิตต่อให้ยาวนานแค่ไหนก็จะสำเร็จเรื่องนี้แน่นอนครับ